เรียกได้ว่าคงจะได้เห็นรอยยิ้มของผู้สร้างกันแล้วนะคะ เพราะ Avatar: The Way of Water ค่ะ ฟื้นตัวแรงรับปีใหม่ 2023 ไม่เพียงจะยังครองอันดับหนึ่งใน Box Office สหรัฐเป็นสัปดาห์ที่ 4 ติดต่อกันเท่านั้นนะคะ ตัวเลขรายได้ในสหรัฐก็ทะลุ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็กวาดไปได้ทั้งหมดค่ะ 1,700 ล้านเหรียญทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าสู่อันดับที่ 7 ของหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในเวลาเพียง 22 วันเท่านั้นนะคะ ด้วยตัวเลขสูงระดับนี้ทำให้ The Way of Water ค่ะ กลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุด นับตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ด้วย แล้วก็ยังทำให้ความฝันของบรรดาผู้สร้างที่อยากให้หนังเรื่องนี้ทำรายได้ทะลุ 2,000 ล้านเหรียญดอลลาร์ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงอีกต่อไป โดยนักวิเคราะห์หลายคนคาดการณ์ว่าตัวหนังน่าจะทำรายได้ถึงเป้าในอีกไม่เกิน 10 วันหลังจากนี้ค่ะ ทั้งนี้คาดว่าการที่ Avatar: The Way of Water รายได้ชะงักไปหลังเปิดตัว เป็นผลมาจากพายุหิมะที่พัดถล่มในหลายรัฐของสหรัฐช่วงปลายปีค่ะ ผู้คนก็เลยไม่สามารถออกจากบ้านมาชมภาพยนตร์ได้ ก่อนที่จะกลับมาเป็นปกติในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขณะเดียวกันค่ะรายได้ของภาพยนตร์ที่เกินกว่า 2,000 ล้านเหรียญไม่เพียงทำให้อนาคตภาคต่ออีก 3 ภาคกลับมาสดใสอีกครั้ง แต่ยังทำให้เจมส์แคมรอนสร้างประวัติศาสตร์ของวงการฮอลลีวูดในการเป็นผู้สร้างหนังที่ทำรายได้เกิน 2,000 ล้านเหรียญถึง 3 เรื่องติดต่อกันเข้าไปแล้ว สำหรับภาพยนตร์อีกเรื่องที่มาแรงไม่แพ้กันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคือหนังสยองขวัญเมแกนของ Universal Pictures ค่ะ ที่สามารถทำรายได้เปิดตัวในสัปดาห์แรกไปกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเพียง 12 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ตอนนี้เป็นอันดับ 2 Box Office สหรัฐนะคะ
Anything harm you.